AbbieHappy สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้จะมาเสนอหัวข้อที่ชื่อว่า เคล็ดวิธีพาตัวเองสู่ความสำเร็จนะคะ เรื่องของความร่ำรวยนั้นเชื่อว่าเป็นสุดยอดปรารถนาของทุกคนที่อยู่บนโลกใบนี้เลยก็ว่าได้ เพราะว่าความร่ำรวยเงินทองนั้นจะนำมาซึ่งคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ความสุขทั้งของตัวเองและคนที่คุณรักนะคะ วันนี้จึงมานำเสนอเคล็ดวิธีสู่ความสำเร็จให้กับทุกๆคนได้ทราบ ฝันให้ไกลให้ชัดเจนแล้วทุกอย่างจะเป็นจริง เชื่อว่าหลายคนคงรู้ดีนะคะว่าความฝันนั้นเป็นแรงขับเคลื่อนที่ยิ่งใหญ่แห่งชีวิต หากไม่มีความฝันอันแรงกล้าแล้วแล้วก็ชีวิตก็คงเดินไปข้างหน้าอย่างไร้จุดหมายจริงๆ ความฝันไม่สามารถทำร้ายใครได้ แต่มันสามารถช่วยให้คุณสามารถที่จะจินตนาการแล้วเห็นภาพได้อย่างชัดเจน ไม่ใช่ความฝันที่คุณมีตอนนอนหลับนะคะ แต่เป็นความฝันอันยิ่งใหญ่ที่คุณยึดเอาไว้ในหัวใจ อันได้แก่ความปรารถนาที่คุณควรจะถนอมมันไว้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ความฝันเหล่านั้นสามารถก่อรูปเป็นความจริงของคุณได้ หากคุณใช้เวลาสักนิด ปลุกให้มันมีชีวิตขึ้นมาด้วยการจินตนาการ สร้างภาพมันขึ้นมาในใจ คุณเคยสงสัยไหมคะว่า ความเชื่อมั่นในตัวเองของคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ย ดูแล้วจะมีอยู่ตลอดเวลาจริงๆ มันเป็นความเชื่อมั่นในตัวเองที่พาเขาไปจนถึงสิ่งที่เขาต้องการนั่นเอง พวกเขามุ่งแต่เป้าหมายค่ะ ในจิตใจในร่างกายเขา คิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นนั้นมันเป็นความจริง และเขาก็สามารถทำมันได้ คุณเคยถามตัวเองประเภทที่ว่า อะไรจะเกิดขึ้นนะ ถ้า หรือเปล่าคะ ทำไมไม่เปลี่ยนคำนั้นเป็นคำว่า ฉันกำลังเดินทางไปสู่ความร่ำรวยและความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ นั่นคือคุณสามารถเป็นอะไรก็ได้ หากคุณเห็นภาพตัวเองเป็นเช่นนั้นในชีวิตตามนั้น และได้รับรู้ความรู้สึกและประสบการณ์นั้นในใจ หลับตาลงนะคะ ผ่อนคลาย แล้วจินตนาการว่าคุณคือผู้ประสบความสำเร็จด้านการทำงานและสร้างฐานะอย่างมั่นคง และคุณอาศัยอยู่ในบ้านที่สวยงาม มองเห็นคุณที่มีชีวิตที่วิเศษและยอดเยี่ยม คุณสามารถที่จะผ่อนคลายและเบิกบานกับชีวิตได้เต็มที่ คุณพอใจในชีวิต และไม่มีความวิตกกังวลใดๆเลย จงใช้โสตประสาทสัมผัสทั้งห้าเข้ามาร่วมด้วย ทั้งรูป รส กลิ่น เสียง และสัมผัส ทำให้ละเอียดละออเข้าถึงความรู้สึกเหล่านั้นให้ลึกซึ้ง ลองจินตนาการดูนะคะ คุณอยู่ในบ้านแบบไหน มันตั้งอยู่ที่ไหน มันเป็นบ้านตากอากาศหรือเปล่า อากาศเป็นอย่างไร สดชื่นไหม หรือกลิ่นหอมอะไร เมื่อคุณเข้าไปในบ้าน มันอยู่ต่างจังหวัดหรือในเมือง มีท้องทุ่งนา น้ำตกภูเขาทะเลหรือเปล่า คุณสามารถมองเห็นมันอย่างชัดเจนไหม และมันทำให้คุณรู้สึกอย่างไร คุณมีความสุขกับสิ่งนี้ไหม คุณรู้สึกว่ามันเป็นของคุณจริงๆหรือเปล่า คุณรู้สึกว่าคุณได้มันมาด้วยความสามารถของตัวเอง และสมควรได้ทั้งหมดที่คุณจินตนาการสร้างภาพในใจหรือเปล่า การทำเช่นนี้ก็คือส่วนหนึ่งของกรรมวิธีที่จะนำไปสู่การได้มานะคะ เมื่อความรู้สึกของคุณเป็นหนึ่งเดียวกับความคิดและความเชื่อของคุณแล้วล่ะก็ เป้าหมายที่คุณได้กำหนดไว้ นึกเป็นภาพให้อยู่ในตาของคุณ เก็บมันไว้นานๆ มันจะเริ่มก่อตัวกลายเป็นความจริง หลักของมันก็คือคุณได้ใช้ความคิดของคุณดึงดูดผู้คน ไอเดีย สถานการณ์ และก็เหตุการณ์โอกาสอื่นๆเข้ามาสู่ตัวคุณ สิ่งนี้จะทำให้คุณได้เป็นจริงตามภาพในใจ หากใครก็ตามนะคะ ที่ขณะนี้มีจิตใจที่หดหู่ รู้สึกกำลังเผชิญกับปัญหาต่างๆมากมายที่รุมเร้า เชื่อว่าหลายๆคนคงจะหาทางออกไม่เจอ การที่ได้ฟังคลิปแบบนี้ หลายๆคนก็คงจะคิดค้านในใจว่า ใช่สิ ไม่เคยเจอแบบฉัน เธอก็คงไม่รู้หรอก แต่แอบบี้จะบอกว่าไม่จริงเลยค่ะ นะคะ แอบบี้เคยผ่านเหตุการณ์ที่ย่ำแย่ทางธุรกิจ แล้วรู้สึกแย่กับชีวิตมาก่อน ธุรกิจที่เป็นหนี้เป็นสินนะคะ แล้วก็หาทางออกไม่เจอ คุณคิดอยู่ตลอดเวลาว่าจะทำยังไง สิ่งหนึ่งที่ทำนั่นก็คือลุกขึ้นมาฟังคลิปเสียงแบบนี้แหละค่ะ แล้วก็อ่านหนังสือนะคะ แล้วก็พยายามจินตนาการว่าให้ตัวเองนั้นหลุดพ้น แล้วหาโอกาสในการที่จะเริ่มต้นใหม่อยู่ตลอดเวลา แต่จะไม่นึกภาพความล้มเหลวที่ผ่านมา แต่จะนึกภาพถึงความสำเร็จที่เราจะต้องไปข้างหน้า ในขณะที่ชีวิตจริงหรือเหตุการณ์ที่จริงๆนั้น มันยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ตาม แต่เราก็ต้องพยายามทำและสร้างภาพให้มันเกิดขึ้นให้ได้ เชื่อว่าหลายๆคนคงจะมีความคิดค้านในใจว่าไม่เชื่อนะ แค่คิดมันจะได้หรอ แต่จะบอกว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรเลยค่ะ ที่เราจะคิดว่าเราล้มเหลว มันไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะคะ ถ้าเราจะคิดว่าทำไมสิ่งเหล่านี้ต้องเกิดขึ้นกับเรา ทำไมชีวิตเราจะต้องแย่แบบนั้น แต่เมื่อเราพลิก คิดว่า เราเป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้ เราลุกขึ้นได้ แล้วเห็นภาพตัวเองประสบความสำเร็จ ภาพเหล่านั้นมันจะทำให้เราสามารถที่จะหลุดพ้นได้ เพราะภาพที่เราไม่ประสบความสำเร็จ มันจะทำให้เราไม่ประสบความสำเร็จนั่นเอง ชีวิตที่ผ่านมาเราอาจจะเคย ประสบความสำเร็จบ้าง ล้มเหลวบ้าง เป็นเรื่องปกติเลย แต่เมื่อเราคิดว่าเราสำเร็จ มันจะมีโอกาสแล้วก็เหตุการณ์ผู้คนต่างๆนั้นถูกดึงเข้ามาโดยจักรวาล ดึงดูดให้เราได้บังเอิญ ความบังเอิญหรือความโชคดีนั่นเอง คือสิ่งที่เราดึงดูดเองนั่นเองนะคะ เมื่อเรามีเหตุผลในการที่จะคิดแล้วก็จินตนาการถึงความสำเร็จแล้ว ความล้มเหลวก็ จะค่อยๆห่างจากเราออกไป การจินตนาการสร้างภาพในใจ เราจะต้องคิดว่าเราดำเนินธุรกิจ บ้าน รถ หรือหนี้สินที่มันหมดไปนั้น มันสามารถจะคลี่คลายด้วยตัวเราเองทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นการที่เราอนุญาตให้ความฝันของเราเป็นไกด์นำทางอนาคตของเรา จึงเป็นสิ่งสำคัญที่คุณหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย ในการที่จะ ก้าวเข้าสู่ความสำเร็จ แม้ว่าตอนนี้คุณ กำลังจิตตกอยู่ก็ตาม อยากเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ ทุกอย่างทุกเรื่อง แอบบี้ได้ผ่านมาแล้วเช่นกัน การจินตนาการจึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับ ทุกๆท่านที่จิตตกอยู่ตอนนี้ ขอเป็นกำลังใจให้ค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ